ธุรกิจไหนกิจการไหนเปิดได้บ้างเปิดไม่ได้บ้างเดี๋ยวพรุ่งนี้รู้เรื่องโดยวันนี้ครับทางด้านของพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครเนี่ยได้มีการลงนามประกาศนะครับกรุงเทพมหานครถึงเรื่องการสั่งปิดสถานที่เป็นการชั่วคราวเนี่ยผมขอสรุปสั้นๆแล้วกัน มี 12 สถานที่ที่ยังคงต้องปิดต่อไปนะครับ อันดับหนึ่งเลยคือสถานบริการสถานประกอบกิจการที่เป็นลักษณะคล้ายกับผับบาร์สถานบันเทิงคาราโอเกะต่างๆหรือลักษณะใกล้เคียงยังคงปิดอยู่นะอันดับ2คือสถานประกอบกิจการอาบอบนวดนะ3เลยคือสถานประกอบกิจการอาบน้ำแล้วก็พวกอบสมุนไพรซาวน่าสปาต่างๆอันนี้ยังคงปิดอยู่4คือสวนสนุกสวนน้ำต่างๆ5คือสนามเด็กเล่นเครื่องเล่นสำหรับเด็ก6คือร้านเกมร้านอินเทอร์เน็ตตู้เกม7คือศูนย์แสดงสินค้าศูนย์ประชุมหรือสถานที่จัดนิทรรศการยังคงปิดอยู่8คือสนามกีฬาในที่ร่ม ยกเว้นนะ ยกเว้นสถานที่อากาศถ่ายเทได้สะดวกสามารถเปิดให้บริการได้9คือสถานดูแลผู้สูงอายุยกเว้นที่มีการรับตัวไปพักค้างคืนเป็นธุระยังเปิดได้10คือสนามชนไก่สนามซ้อมชนไก่11คือสนามชนโคสนามปากัดหรือสนามแข่งขันอื่นที่มีลักษณะทำนองเดียวกันและสุดท้ายคือสนามม้ายังคงปิดอยู่นะครับส่วนรายละเอียดที่เหลืออื่นๆเนี่ยก็คือสามารถที่จะเปิดให้บริการได้ตั้งแต่วันที่1ตุลาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวต้องรอดูอัปเดตนะว่าทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครจะมีการปรับเปลี่ยนอย่างไรเพราะว่าวันที่15ตุลาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือขยายผลยังไงบ้างเดี๋ยวยังไงอาจต้องรออัปเดตกันอีกทีหนึ่งถ้าสถานการณ์โควิดนั้นดีขึ้นนะครับ